สวัสดีครับจากเพจที่ดินสวยสุพรรณบุรีนะครับ วันนี้ เรามาอยู่ที่ถนนเส้นสามสามสามนะครับ ทางไปสระกระโจม ถนนเส้นนี้จะเป็นถนนเส้นเมนนะครับ ที่จะวิ่งไปจากสระกระโจมไปด่านช้างได้ วันนี้ทางเพจมีที่ดินแปลงสวยครับ ที่อยู่ เกือบเกือบจะติดถนนสายสามสามสามแล้วนะครับเข้าไปประมาณสี่ร้อยเมตรนะครับ ก็จะถึงแปลงนะครับตอนที่เราอยู่ตรงนี้นะครับข้างหน้านี่จะเป็นในส่วนของตลาดโรงเกลือสระกระโจมนะครับเป็นตลาดที่ใหญ่มากแล้วก็ ทางด้านหลังผมนะครับก็จะเป็นในส่วนของปั๊มปตทนะครับก็จะประกอบไปด้วยเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับอเมซอนและก็ร้านอาหารรวมถึงเคอรี่ส่งของด้วยนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับเดินทางจาก ทางด้านหน้าปั๊มปตทนะครับวิ่งไปถนนสามสามสามใช้เวลาเพียงห้านาทีเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็เข้าไปในซอยประมาณสี่ร้อยเมตรเป็นถนนคอนกรีตสองเลนนะครับที่ดินจะเป็นยังไงเดี๋ยวสักครู่เราจะพาไปดูครับผม เอาละครับแล้วเรามาชมกันต่อนะครับตอนนี้ผมยืนอยู่เส้นถนนสามสามสามนะครับ ทะเลบกสระกระโจมนะครับทางด้านขวามือของผมที่แพนกล้องไปเนี่ยครับก็จะไปในส่วนของ สระกระโจมด่านช้างพวกนี้นะครับ อ่าตอนนี้คือถนนซอยนะครับ ถนนซอยเนี่ยก็จะเป็นคอนกรีตสองเลนนะครับ ด้านหน้าเนี่ยของฝั่งตรงข้ามถนนเนี่ยก็จะเป็นร้านค้านะครับขายของชำขายอาหารนะครับ มีก๋วยเตี๋ยวมีอะไรขายอยู่ ส่วน แปลงที่ดินนะครับ เราจะเข้าจากถนนเมนเส้นสามสามสามเนี่ย ไปประมาณสี่ร้อยเมตรเท่านั้นเองจะเห็นว่าทางซ้ายมือเนี่ยจะมีต้นยูคาลิปตัสอยู่นะครับก็จะอยู่ตรงบริเวณต้นยูคาลิปตัสนะครับ ที่ดินจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปชมกันครับผม เอาละครับแล้วตอนนี้ผม ได้เข้ามาอยู่ข้างในซอยแล้วนะครับ จากปากซอยเข้ามาจนถึงบริเวณนี้ครับมีระยะทางอยู่ราวๆสี่ร้อยเมตรนะครับถนนข้างในซอยก็จะเป็นถนนเนี่ยครับผม เป็นถนนคอนกรีตนะครับสองเลนสามารถที่จะขับรถสวนกันได้สบายเลยนะครับแล้วก็จะมีเสาไฟฟ้านะครับ เรียบร้อยแล้วเดินเข้าไปยาวถึงข้างในเลยแล้วก็มีหม้อแปลงเรียบร้อยแล้วด้วยไม่ต้องกลัวเรื่องไฟฟ้าตกนะฮะแล้วก็ ส่วนของที่ดินของเรานะครับถ้าเรามองตรงเข้าไปนี่ครับที่มือผมชี้นี่ก็จะเป็นแปลงที่ดินแล้วเดี๋ยวผมจะขออนุญาตพาเดินลัดเข้าไปดูแปลงที่ดินของเรานะครับว่าแปลงที่ดินของเรามีลักษณะเป็นยังไงบ้างนะครับขออนุญาตเดินลัดเข้าไปในนี้ อ่า ตอนนี้เราก็ มายืนอยู่นะครับหน้าแปลงที่ดินของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เอาละเดี๋ยวผมขออนุญาตแนะนำแปลงนิดนิดนึงนะครับ แปลงนี้นะครับเป็นแปลงที่ดินขนาด สิบไร่ หนึ่งงาน สี่สิบ ตารางวานะครับ ตรงที่ผมยืนอยู่นี่จะเป็นถนนสาธารณะนะครับ ระบุอยู่ในโฉนดแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็มีความกว้างอยู่ประมาณ ห้าจุดห้า เมตรนะครับ ก็สามารถที่จะนำรถเข้าออกได้เลยนะครับ ส่วนที่ดินเนี่ยครับตอนนี้ ปลูกข้าวอยู่นะครับ แต่ว่า ทางผมเนี่ยจะ เคลียร์ที่ดินให้นะครับ เป็นที่เรียบโล่งๆให้เลยนะครับ หรือว่า ท่านไหนสนใจเนี่ยก็คือสามารถที่จะรอเก็บเกี่ยวข้าวตัวนี้ไปก็ได้นะครับ ส่วนข้าวนี้ผมให้เป็นผลประโยชน์ของทางผู้ซื้อไปเลยนะครับ ที่ดินนะครับจะแบ่งเป็นสองฝั่งและมีถนนตรงกลางนะครับ เดี๋ยวอธิบายสาเหตุก่อนว่าทำไมที่ดินแปลงนี้ถึงมีถนนตรงกลางนะครับ เนื่องจากว่าที่ดินบริเวณเนี่ยครับ เป็นที่ดินดอนทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนที่ดินดอนเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะทำนาได้ ก็ได้ทำการดันดินข้างในแปลงมาทำเป็นถนน แล้วก็ มาทำเป็นคันกั้นทางด้านซ้ายและทางด้านขวา นะครับ เพื่อที่จะสามารถปลูกข้าวได้ ไม่งั้นนะครับ ที่ดินตรงนี้มันดอนมาก มันจะไม่สามารถปลูกข้าวได้นะครับ สังเกตนะครับว่า ถนนเนี่ยครับ ที่อยู่หน้าแปลงเราเนี่ยจะสูงกว่าถนนทางเข้าเห็นไหมครับ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นดอน เขาดันดินมาแล้วก็เอามาเก็บไว้ เพื่อที่จะไม่ให้ดินเนี่ยสูญหายไป แต่ส่วนหนึ่งก็ต้องยอมรับว่า ตรงนี้ก็จะสูงกว่าข้างเคียงทั้งหมดนะครับ จากตรงนี้นะครับหน้าแปลงออกไปขึ้นถนนคอนกรีตเนี่ยก็น่าจะอยู่ราวๆสัก แปดสิบถึงหนึ่งร้อย เมตรเท่านั้นเองนะครับ อ่าเลี้ยวลงมาจากคอนกรีตไม่ไกลนะครับ โดยรอบก็จะเป็นในส่วนของแปลงมันนะครับ แล้วก็ ด้านข้างนี้ก็ปลูกเป็นพืชอาจจะเป็นข้าวโพดอะไรพวกนี้ครับ สังเกตทิวไม้ข้างหลังไหมครับ ที่ถนนไปสุดนะครับ ตรงนั้นคือระยะของที่ดินนะครับ ก็คือจะสุดที่ตรงนั้นเลย เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ที่ดินปัจจุบันนี้จะแบ่งเป็นสองฝั่งนะครับ นาข้าวฝั่งซ้ายนะครับ แล้วก็อีกด้านหนึ่งจะเป็นนาข้าวฝั่งขวา เดี๋ยวผมจะ พาไปดู ถนนข้างในแปลงนะครับ ตอนนี้ดินที่ดันมาเพื่อที่จะทำนาครับ ก็มากองรวมอยู่ที่ถนนนี้นะครับ ส่วนท่านไหนที่ซื้อที่ดินแปลงนี้ไปนะครับ ก็มีตัวช้อยให้เลือกสองอย่างก็คือ ท่านจะเก็บข้าวไว้ แล้วก็เก็บเกี่ยวผลประโยชน์จากข้าวนะครับ ได้ทางทางนี้ทางเราไม่ได้รับผลประโยชน์ตรงนี้นะครับ ก็คือให้กับผู้ซื้อไปเลย หรือท่านจะไม่เอาข้าวก็ได้ แล้วก็ให้ทางเราเนี่ยเคลียร์พื้นที่ให้กลับมาเป็นดอนเหมือนเดิมเรียบทั้งหมดนะครับ ทั้งสิบไร่ เราก็ทำให้นะครับ เนี่ยครับ ดินบริเวณดอนที่เป็นถนนนี่ค่อนข้างสูงเลยนะครับ อันนี้น่าจะประมาณเมตรหนึ่งได้ ตรงนี้เราจะเคลียร์ให้นะครับ ก็จะกลับกลายเป็นที่ดอนเหมือนเดิมนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับ มีจำนวน สิบ ไร่ หนึ่ง งาน สี่สิบ ตารางวานะครับ เป็นที่ดินดอนทั้งแปลง ใครที่ได้จับจองเป็นเจ้าของนี่ถือว่าโชคดีมากครับ เพราะว่าที่ดินแปลงนี้ครับ จะอยู่ห่างจากถนนเส้น สามสามสาม ซึ่งเป็นเส้นเมนหลักนะครับ ไปด่านช้างไปไหนได้เยอะเลยครับ อันเนี้ยอยู่ห่างจากถนนเส้นนี้เพียง สี่ร้อย เมตรเท่านั้นเอง และหน้าปากซอยเนี่ยก็จะมีร้านขายอาหารนะครับ มีชุมชนอยู่ จากหน้าแปลงที่ดินนะครับ ถ้าเดินทางไปนะครับ ที่ปั๊มปตท ตลาดโรงเกลือ ตลาดสด เซเว่น ซีเจ นะครับ จากตรงนี้ไปเนี่ยใช้เวลาประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีเท่านั้นเอง ขี่มอเตอร์ไซค์หรือขับรถยนต์ไปนะครับ ท่านก็จะใช้เวลาประมาณไม่เกิน สิบ นาที ท่านก็จะเจอสิ่งอำนวยความสะดวกทั้งหมดแล้วนะครับ ส่วนน้ำไฟนะครับ ไฟอยู่หน้าแปลงอยู่แล้วนะครับ แล้วก็น้ำเนี่ยก็จะสามารถที่จะใช้ประปา จากที่ผมถ่ายโดรนให้ดูนะครับ ก็สามารถที่จะดึงเข้ามาใช้ที่แปลงนี้ได้เลยที่ดินบริเวณนี้นะครับ ไม่มีน้ำท่วมนะครับ เพราะเป็นที่ดินดอนทั้งหมดนะครับ แล้วก็สมบูรณ์ สามารถที่จะทำการเกษตรได้ สามารถที่จะพักผ่อนอยู่อาศัยได้นะครับ แล้วบรรยากาศโดยรอบผมให้ท่านผู้ติดตามเนี่ยได้ชมด้วยตัวเองดีกว่าครับที่ดินแปลงนี้นะครับ ทางเพจเนี่ยได้ตั้งราคาขายอยู่ที่ สองล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาท สำหรับท่านที่ต้องการมีที่ดินขนาดใหญ่ ใกล้ถนนเมน ราคาไม่แพง ลองเข้ามาสอบถามชมที่ดินแปลงนี้ ทางเพจรับประกันว่าท่านไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ขอบคุณครับ